สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ พี่โออยู่ตรงที่ท่าเรือที่จะไป ไปไปเลี้ยงหมูที่เกาะมัดสุม และเราวันนี้เราจะพา พาไปดูหมูที่เกาะมัดสุม แล้วก็ เราจะไปดำน้ำที่เกาะอะไรนะเกาะแตน เดี๋ยวทริปนี้คือทริปพาเที่ยวเกาะสมุย แต่ที่ต้องบอกก่อนคือตอนนี้สมุยปลอดภัยไม่มีโควิดนะครับ สาธารณสุขจังหวัดอะไรอำเภออะไรเรียบร้อย เราเดี๋ยวไปกัน โอเค ตามไป ตามมา อ่ะโอเคไป เดี๋ยวเราไปไปเกาะมัดสุม ไปดูหมูที่เกาะมัดสุมตามมาเลย ลงเรือ ไปเกาะมัดสุม โอเค ไปครับ กัปตันออกเรือได้ครับ ไป โอเค ไป วิดีโอ วิดีโอ อ่ะ พาคลิปนี้เราพาไปเที่ยว สมุย โอเค นั่นครับที่เราเห็นอยู่นี่คือเกาะมัดสุมนะครับ เกาะมัดสุม ตอนนี้ เป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวเนี่ย ให้ความสนใจมาเที่ยวกันเยอะ มาดูหมู หมูเถื่อนนะ หมูบ้านหมูบ้านท้องย้อยๆเกาะมัดสุมเราใช้เวลาเดินทางประมาณสิบห้านาทีเนาะ คิดว่าสิบห้านาทีครับ เราใช้เวลาเดินทางสิบห้านาที แต่ที่ถ้ามาเกาะมัดสุมเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เป็นไฮไลท์ของเกาะมัดสุมก็คือหมูทะเล <laughs> ไปดูมาดูหมูทะเลแล้ว เห็นไหม อันนี้โคตรเจ๋งเลย พวกนี้พวกหมูทะเลนะครับเนี่ย นี่คือเขาเรียกว่าเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น <laughs> เป็นหมูเจ้าถิ่น อ่าโอเคนี่ดูดูทางนี้หน่อย ไม่ดู เชื่องแล้วก็น่ารัก อันนี้แก๊งหมูทะเล ที่เกาะมัดสุม ถ้าใครมาเกาะมัดสุมเนี่ย อย่างนี้ครับต้องถ่ายกับเดอะแก๊งนี้นะเดอะแก๊งนี้ก็จะอยู่ประจำอยู่ทุกวัน ก็อยู่ตลอด น่ารักตลอด ท้องย้อยไปถึงพื้น เราจะเรียกมันไอหมูโหลดก็ได้ <laughs> โอเค เอาเรามาเจอแล้วนี่ตัวใหญ่มาก โคตรใหญ่ โอเค โอเค อ่า อันนี้คือหมูทะเลนะครับ หมูทะเล อ่า โอเค หมูทะเล ขอภาพนิ่งด้วย คือเกาะแตนนะครับ เป็นจุดที่เราจะไป ดำน้ำดูปะการัง ดำน้ำ snorkel นะครับ ไม่ไม่ได้ดำแบบสกูบ้า
เตะเขาแล้วนะ
นี่ครับ เป็นจุด จุดดำน้ำ ดูปลาการ์ตูนดูอะไรพวกนี้ครับ ในในใกล้ๆกับเกาะแตนครับ ถ้าลงไปจริงๆสวยมาก แต่ก็เหนื่อย <laughs> แต่ว่าจริงๆทริปนี้คุ้มมากเลยครับ มามาเที่ยวสมุยกันนะ โอเค ครับผม